พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณทรูดี้ แรนคิน วิกตอเรีย ออสเตรเลีย ในหัวข้อเรื่อง ความยุติธรรมและความเมตตา และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ ยี่สิบ ข้อ สิบสาม ถึง สิบสี่ ฝ่ายเจ้าของสวนก็ตอบแก่คนหนึ่งในพวกนั้นว่า สหายเอ๋ย เรามิได้โกงท่านเลย ท่านได้ตกลงกันแล้ว วันละหนึ่งเดนาริอันไม่ใช่หรือ รับค่าจ้างของท่านไปเถิด เราพอใจจะให้คนที่มาทำงานหลังที่สุดนั้นเท่ากันกับท่าน คุณทรูดี้ แรนคิน เป็นพยานว่า
วันหนึ่ง คุณปู่บอกดิฉันว่า เราจะไปยังที่ดินของครอบครัวเพื่อเก็บแอปเปิลดิน แต่สิ่งที่เราทำจริงๆ คือเก็บก้อนหินขนาดเท่ากำปั้นนับพันก้อนขึ้นมาใส่ท้ายรถกระบะ มันเป็นงานที่ร้อน ฝุ่นเยอะ และเหน็ดเหนื่อยมาก ต่อมา คุณปู่พูดว่าอยากให้ไปเก็บแอปเปิลดินอีก ดิฉันจึงเสนอว่า บางทีหนูควรจะได้ค่าจ้างนะ จากนั้น ดิฉันก็ได้รับค่าจ้างรายชั่วโมงสำหรับทุกงานที่ทำ ซึ่งก็ยุติธรรมดี ต่อมา เมื่อฉันได้อ่านเรื่องราวจากมัทธิวบทที่ ยี่สิบ ดิฉันรู้สึกสับสนและไม่เข้าใจว่า ทำไมคนที่ทำงานทั้งวัน จึงได้ค่าจ้างเท่ากับคนที่ทำงานแค่ชั่วโมงเดียว ดิฉันคิดว่า คนที่ทำงานมากกว่า สมควรได้รับค่าจ้างมากกว่า เมื่อเวลาผ่านไป ดิฉันเริ่มเข้าใจว่า เรื่องนี้ไม่ได้พูดถึงแค่ความยุติธรรมเท่านั้น แต่ยังพูดถึงพระเมตตาด้วย คนที่ทำงานทั้งวันได้รับค่าจ้างตามที่ตกลงไว้ ส่วนคนที่มาทำงานทีหลัง แม้อาจจะทำงานน้อยกว่า แต่หากพวกเขาได้รับค่าจ้างน้อยเกินไป พวกเขาอาจจะไม่มีเงินพอเลี้ยงชีพ ตอนนี้ดิฉันเข้าใจแล้วว่า ความยุติธรรมและความเมตตา คือเหรียญที่มีสองด้าน ด้านหนึ่งคือความยุติธรรม อีกด้านหนึ่งคือความเมตตา และเหรียญนั้นรวมกันก็คือความรักของพระเจ้า มีคาบทที่หกข้อที่แปด ได้สรุปไว้ได้อย่างชัดเจนที่สุดว่า มนุษย์เอ๋ย พระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดี และพระเจ้าทรงมีพระประสงค์อะไรจากเจ้า นอกจากให้กระทำความยุติธรรม และรักสัจจกรุณา และดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้าของเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความยุติธรรม และความเมตตาในวันนี้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อการปลูกฝังความเมตตา ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกว่า ความยุติธรรมและความเมตตาต้องไปด้วยกัน หากขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไป ย่อมจะเกิดความไม่สมดุล อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ